มื้อนี้ก็มายายเล่ก็พาลัดเลาะตลาดไทยลาว ช่วงนี้มาดูได้มาทุกจันทร์ทุกพฤหัสได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคุณ ดอกบัวเพิ่นก็งามงาม มีทุกสีเลย มีอ่างบัวเด้เนาะไปปลูก งามได้เนี่ย
เอามือเนี่ย
ย่างเลาะ วันนี้ก็มาเลาะ โซนทางใต้มาเนี่ย
เอาแอปเปิลดูแต่ว่า
มันผ่านมาแล้วมันบ่มี มันบ่มีเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งกระปูนี่ นะ ปลาดกระปู
ยกเข้ามาได้ไหมมือน่ะยกเข้ามา
เยี่ยนหรือปลาไหล ตัวต่อก็มี โอ้ยบ้านยายเล่เอิ้นปลาเหาะแฮะและบ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่นะ โอ้มื้อนี้คนหลายพลุกพล่านขนาดทางนี้ นะ
100เดียวเลยนะปลา
โอ้พลุกพล่าน
7 ขวด 100 8 ขวด 100เลย
แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ